ยังไง เหลือหกหมุนขอเหรียญแถวแรกเหรียญแถวแรกรออยู่เหรียญแถวแรกต่อเนื่องหน่อย combo หน่อยเหรียญแถวแรกมาสิเว้ยเหรียญแถวแรกมาว่ะเฮ้อเออ โอ้โหวาย อืม ไม่เท่าไหร่มาอีกหมื่นเก้าเก้า กราบสวัสดีชาวแก๊งนะพบกันเช่นเคยนะครับกับน้ามังกรนะวันนี้เราอยู่ที่เกม Guardian Rising นะ อ่าชาวแฮสการ์ดพังงาดนะ เออ แอสการ์เดียนนะเออเออเออช่างมันเถอะ วันนี้ทุน สามพัน นะฝากไป สามพัน นะครับผมทุน สามพัน นะเศษห้าสิบตังค์นี่เหลือจากรอบที่แล้วนะถอนไปไม่หมดนะครับผมเออ มาดูตารางกันก่อน เออ สัญลักษณ์ Y ตัวนี้นะ scatter หีบนี่ใหญ่สุดหีบตามลงมาด้วยขวานนะหมวกกันน็อก อ่าแซกโซโฟน <laughs> เหรียญนะเหรียญกระสาบตามด้วยแก้วนะ แล้วก็ไล่ลงมาเลย เอคิงแมมยักษ์สิบนะ ตัวคุณจะอยู่เพลาบนใช่ป่ะใช่ป่ะเพลาบนป่ะเออ scatter สี่ตัว อืม อ่ะกินจะกินอย่างนี้นะ <coughs> มาดู วันนี้ทุน สามพัน ไปห้าสิบไปก่อนห้าสิบเบาๆไปก่อนสิบหมุนดูสิ ห้าสิบสิบหมุนไปก่อน อืม ขออนุญาตเปิดโบนะครับอืม เอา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 ไม่มาไม่มาไม่มายังไง ขวานมาแถวแรกโอ้โหขวานไม่มา อ้าวห้าสิบไม่มานั้นร้อยร้อยสิบหมุนสิบหมุนสิบหมุนอ้าวค่อยๆขยับไปค่อยๆขยับไป เออ เดี๋ยวมันต้องมานะเดี๋ยวมันต้องมานะ เดี๋ยวไปแล้วเหรียญหน่อยแถวสามโอ้โหเหรียญไม่มาเคมาก็ยังดีเออเหรียญวายเข้าเออเหรียญไปลูกเออ โอ้โหวาย คูณเก้าโอ้ เออ เออเออเออ มาละมาละกำไรมาละกำไรมาละ อ้าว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  ดูสิ ร้อยห้าสิบสิร้อยห้าสิบสิ ไปสิบหมุนเออ โอ้โหว้าวว้าวร้อยห้าสิบว้าวหมดเลยร้อยห้าสิบว้าวหมดเลย เออเฮ้ ร้อยห้าสิบอืม สองร้อยสิบหมุน เอา สองร้อยยังไงสองร้อยยังไง โอ้ยโอ้ยแก้วมา ขอหีบหีบโอ้หีบมา เออ โอ้โหเละเละเลยเละ เออโอ้ย scatter เข้าซ้ำหรือเปล่าเข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้าเข้ามาอีกโอ้โห scatter มาอีก โอ้โหแล้วยังต่อเนื่องไง scatter มาแล้วแล้ว โอ้โหสองร้อยรู้เรื่องเออเหอ ก้อนโตมาดิครับ เก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะโอ้โห เอาแล้วเข้าฟรีเข้าฟรีมาเองเข้าฟรีมาเองนะเปิดนี้ มาดูมาดูมาดู เออ แก้วไปก่อนลูก แก้วไปก่อนคูณแปดเข้าไป เออ เออ แยกมาแล้วขอเหรียญแถวสองอือ ก้อนโตรวมมาเท่าไหร่ โอ้ยแปดพันสองร้อยสี่สิบอือ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าว่าไว เออ เออ ไม่เป็นไรจะไม่เข้าก็ไม่เป็นไรเพราะอันนี้เข้าฟรีเองให้มาแล้วนี่เออขอเหรียญมาแถวสามเหรียญแถวสามแล้วขออะไรแยกแถวสองจะได้ไหลเออแยกแถวสองมาขอ คุยมาแถวสามอือหือ โอ้โห ปังปังเน้นเน้น สี่พันสามหกสิบ มา มามากำลังไหลกำลังไหล เออ เหรียญมา คูณสิบสองขอแก้วมาแถวสามแก้วมาแถวสามตามสั่งว่าแล้วขอโอ้ไวเออ scatter เข้าซ้ำหรือเปล่า มาไม่มามาไม่มามาไม่มามามาเว้ยเฮ้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ย อ๋อ ไอ้หมื่นเจ็ดร้อยยี่สิบแล้วเพิ่มหมุนมาอีกสิบสองหมุนเออเพิ่มมาอีกสิบสองหมุน เออ เอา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 มาก็เข้าหน่อยสิครับมาก็เข้าหน่อยสิครับแล้วขอขวาอือแยกไปก่อนแยกไปก่อนอะไรดีอะไรดีอะไรดี แก้วแถวสามแก้วไม่ได้วะ เออ คูณแปด เอไปแล้วขออะไรดี เออไม่มีไม่มีไม่มี ยังไงเคมา เหรียญไป อือหือ ยังไง เหลือหกหมุนขอเหรียญแถวแรกเหรียญแถวแรกรออยู่เหรียญแถวแรกต่อเนื่องหน่อย combo หน่อยเหรียญแถวแรกมาสิเว้ยเหรียญแถวแรกมาว่ะเฮ้อเออ โอ้โหวาย อืม ไม่เท่าไหร่มาอีกหมื่นเก้าเก้า หมื่นเก้าร้อยเก้าพันเอ้ยหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยยี่สิบเออ อืม เค โอเคไม่ได้ อ่ะ เอาหน่อยเอาหน่อยขอไหลชุดไหลชุด มือสอง เหรียญมาตัวหนักๆหน่อยดีวะตัวหนักๆหน่อยดีวะ แก้วไปก่อนแก้วไปก่อนตัวหนักๆไปไหนหมดตัวหนักๆไปไหนหมด แก้วมาแถวสามแก้วมาแถวสามอืมแก้วไม่มา พับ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  เออเหอเงินรางวัลรวม อืมห้าหมื่นสอง เออ เอ้ย ยังไง เออ ต่อยหน่อยไหมต่อยหน่อยไหม เออเออเออ อ่า โอเคนะโอเคนะจุกจุกนะจุกจุกนะไปสองร้อยทุนสามพันแตกมาหกหมื่นหกนะเออ หกหมื่นหกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าอือหือ ก็ step เดิมนะได้แล้วเลิกนะครับได้แล้วเลิกนะ ได้แล้วต้องเลิกนะฮะเออฝากไว้ด้วยนะฝากไว้ด้วยนะเว็บนี้กำลังแตกนะแตกดีจริงนะ แตกดีจริงจ่ายจริงนะครับผม ฝากไว้ใต้คอมเมนต์ด้วยนะใครอยากดูรีวิวเกมไหนนะคอมเมนต์มาได้ครับคอมเมนต์มาได้นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ไว้ด้วยแล้วพบกันใหม่นะครับกับน้ามังกรนะครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับเออ